บอกนะเบิ้ลนะมูว่านะทำมึงนะ ชอบแบบถามกูไปด้วยนะมูว่านะโชคดีกว่าสอนดีกว่าแสนชัยแสนชัยมาสอนมึงแบบชาเรื่องมัดเนี่ยมึงต้องปั่นดีๆบนอุ้มว่านะถ้าเกิดมึงหมัดมึงปั่นดีๆนะหมัดจะไม่ถึงหน้าเองเลยเองจะไม่มีบาดแผลยุบยับอย่างนี้เลยถ้าเกิดพี่สอนเมื่อวานนะ แสนชัยสอนไอ้พวกมวยแค่เขาสอนไม่ใช่สอนอย่างนั้นเข้าใจไหมเขาเวลาสอนเองดีแต่เองได้เตะเมื่อวานถ้าเกิดเองไม่ได้เตะเนี่ยเองเรียบร้อยเองโดนหมัดเขายับเลยใครบอกให้สอนไอ้ปัดหมัดอย่างนั้นไง รับหมัดเอาหน้ารับหมัดอย่างนั้นไม่ได้ แสนชัยเขาสอนอย่างนั้นทำไม เขาเก่งไงแสนชัยเขาเก่งเขาเอกอาร์เขาหลบหมัดได้ใช่ไหมแต่เราหลบไม่ได้ ใช่ไหมพอเราหลบปุ๊บโดนหมัดไม่สอนแสนชัยไม่ได้สอนฟังแสนชัยสอนเราอย่าทำตามเขา เขายากกว่าเขาก็ต้องคำมือเขาต้องคำเข้าใจไหมมือเราต้องคำถ้าเกิดแสนชัยสอนอย่างนั้นหลับถ้าเองไม่ทนนะโดนหมัดเมื่อวานหลับกาอากาศไม่ถึงยกที่เองได้แชมป์หรอก เชื่อผมเวลาวันหน้ามานี่สอนให้ที่สอนให้เขาเวลาเขาสอนมวยเขาสอนยังไงเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาสอนให้เข้าใจปะโอเคปะ
Yeah.
บ่แม่นก็ไปสอนมวยจังสั่นเอาหนาเอาหยังไปรับหมัดซุ่มสี่ซุ่มเก้ามันสิได้อยู่บ่บ้า สอนมวยจังสั่นสิมีประโยชน์หยังคันเขาไม่ได้เตะบ่มีปัญญาของอยู่ของมัวเมื่อวานก็ ไม่ชนะเมื่อวานเราใช้ปัญญาเราโดดๆเราใช้กำลังเราโดดๆถ้าเกิดเราไม่มีปัญญาวันเตะนะ
เศร้าอยาก
ใช่วะเอาอีกดี เอ้านี่ไหม ไม่ใช่มัน
แล้วมึงชกแล้วมันเอิญมึงไปกินเขา
Months.
แล้วมึงเอามันลงคลิป
Yes.
มันได้หนาเห็นว่ามันได้หนา <coughs> ไอ้ได้หยังไม่ได้มันด่า
I come from.
มันได้ มันได้สอนมวยเป็นหยังบัวขาวเนี่ยมันได้สอนคือสิตัว ต่อยมวยยางสิถ้าหัวมันก็บ่หลบยางตำหัวไปซื้อ มันที่บางอย่างยางมันก็หมามันก็เหยียบ ยางมวยอ่ะถ้ามึงต่อยสไตล์มันนะยังสินะ ล่วงยกแรกยางเขาตีหมาเรา ย่างไปรับเขาเตะเขาต่อย ยุ่งสินี่เก่งอยู่นั่นบ่เบิ่งมวยเจ้าของ คืออย่างนี้ เห็นว่า เสียหัวของร่างกายแข็งแรงยางทื่อทื่อทื่อ มึงนักมวยเจ้าของนี่ คืออย่างนี้
บ่น่าเลยเนาะ
มึงไปหามันเนี่ยไปให้มันว่ากูซื่อเนี่ย โอ้
บ่น่า
กูบ่บอกเตะขวางยีชนะบ่
กูน่าสิไปซ้อมกับสมรักกันที่แรกก็จบละ บ่ได้มาถึงผู้ใดด่า
เอาเด้อ